อีกคือ สี่คู่สามลีกเมื่อวานก็สดชื่นกันไปเต็มๆอีกแล้วนะครับก็สดชื่นไปถึงสามยกกันไปหนึ่งครับหน้าช่องครับยังสดชื่นกันขนาดนี้และในครอบครัวครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับโครงการสี่โครงการสามและตัววีที่จัดไปให้ในครอบครัวครับก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลยครับต้องยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวผมอยู่แล้วนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ในยอดครอบครัวนะครับและสนใจนะครับอยากเข้าร่วมครอบครัวของผมนะครับปัดขวาไปหน้าช่องได้เลยครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับแม้แต่สักบาทเดียวนะครับ และในทางฟุตบอลวันนี้ครับก็จะหยิบยกมาให้นะครับสำหรับสามคู่สองลีกนะครับก่อนที่จะไปฟังครับพี่ๆคนไหนครับที่ยังไม่ได้กดติดตามและกดหัวใจผมนะครับอย่าลืมครับเคาะหน้าจอ สองสาม ที่เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันครับไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับเราไปที่ด้านฟุตบอลครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกก็หยิบยกมาให้ถึงสองคู่ด้วยกันครับเป็นด้านโมนะครับวันนี้เปิดบ้านครับพบกับด้านกาลาตาสลายครับโมเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้เลยครับว่าโมเองเนี่ยเกมในบ้านค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีอยู่แล้วครับโมในบ้านเนี่ยเป็นทีมหนึ่งครับเวลาเล่นในบ้านมีปาฏิหาริย์เนี่ยให้เห็นทุกรอบครับแล้ววันนี้ครับมาเจออย่างกาลาตาสลายซึ่งกาลาตาสลายครับช่วงหลังเองเนี่ยฟอร์มก็ดีเหลือเกินครับแต่เวลาเล่นเกมเยือนเองเนี่ยในปีนี้ผมมองว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะดูฝืนเหลือเกินครับนะแต่ต้องบอกว่าวันนี้ถ้ามองจากคุณภาพของทีมคุณภาพของผู้เล่นเนี่ยอาจจะเป็นกาลาเนี่ยที่ดูดีกว่าเล็กน้อยครับแต่วันนี้ด้วยโมเนี่ยเล่นในบ้านครับในบ้านมันค่อนข้างที่จะเคี่ยวอยู่แล้วครับวันนี้ครับขอลองครับเจ้าบ้านครับโมจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับส่วนคู่ต่อไปครับเป็นด้านบราก้าครับวันนี้เปิดบ้านก็ด้านพานาทินไอกอดครับสำหรับคู่นี้ต้องพูดเลยว่าบราก้าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะผลงานดีเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นเกมในลีกครับนะหรือว่าเกมถ้วยก็ตามครับผลงานดีเหลือเกินครับสำหรับบราก้าช่วงนี้ครับนะด้วยจากกองหน้าของพวกเขานะครับผลเฉลี่ยออกมานะแต่ละนัดนะครับในการทำประตูเนี่ยยืนพื้นครับสามลูกมีให้เห็นตลอดครับส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างพานาทิไนกอสครับพานาทิไนกอสล่าสุดที่ผ่านมาก็เพิ่งแพ้ครับโอลิมปิกมาร์เซยไปเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันชนะมา หนึ่งศูนย์ เนาะแต่ว่าไปดวลจุดโทษกันเนี่ยพานาทิไนกอสก็ผ่านเข้ารอบมาได้ครับซึ่งพานาทิไนกอสครับต้องพูดว่านี่ครับนะเวลาเล่นเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเนี่ยมักจะเล่นเกมรับได้ดีเหลือเกินครับนะพานาพานาทิไนกอสเนี่ยเล่นเกมเยือนเนี่ยจะแพ็คสี่ สี่ สอง ครับนะซึ่งเป็นกำแพงเมืองจีนเลยด้วยซ้ำนะครับนะซึ่งนัดที่ผมดูมาเนี่ยพานาทิไนกอสเจอโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยเกมรับมันดีมากครับนะพวกนักเตะเองเนี่ยช่วยกันได้ดีเหลือเกินครับซึ่งบอลคู่นี้ครับ กระแสที่มันน่าสนใจครับ ไปต่ำครับบราก้าเจอพานาทิไนกอสครับวันนี้ครับคู่นี้จะไม่เกินสามประตูครับต่ำเต็มเวลาครับนะส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นตัวเน้นได้เลยเลยครับนะวันนี้ครับเราไปที่ด้านสหรัฐอเมริกาขับนะครับนะเป็นด้าน เอฟ ซี ครับนะซินเนตี้ครับวันนี้เปิดบ้านครับเพราะว่าด้านอินเตอร์ไมอามี่ครับนะซึ่งซินเนตี้เองเนี่ยต้องพูดว่าช่วงหลังเองเนี่ยฟอร์มก็เริ่มสะดุดเสมอและแพ้ไปบ้างแต่ว่าโดยรวมครับผลงานพวกเขาเนี่ยยังอยู่ในคุณภาพที่ดีตามเคยเลยครับแต่วันนี้มาเจออย่างทีมอินเตอร์ไมอามี่ครับซึ่งอินเตอร์ไมอามี่ครับตอนนี้ขุมกำลังของผู้เล่นแล้วก็ คุณภาพของทีมเองเนี่ยค่อนข้างยกระดับทีมเนี่ยได้ดีเหลือเกินครับเพราะว่าอินเตอร์ไมอามี่เพิ่งคว้าแชมป์มาแมปเลยครับต้องขอแสดงความยินดีกับอินเตอร์ไมอามี่ด้วยครับนะได้สร้างประวัติศาสตร์ไปเนาะคว้าถ้วยครับลีกคัพเนี่ยมาได้เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับนะต้องพูดเลยว่าช่วงนี้ครับอินเตอร์ไมอามี่ค่อนข้างมาแรงเหลือเกินครับตั้งแต่เมสซี่มาเองครับชายผู้นี้มาครับทำให้ทีมเนี่ยชนะมาเจ็ดเกมรวดเลยและต้องพูดว่ากระแสวันนี้ครับอ่าผมพูดเลยว่ามันก็ไม่ได้แปลกมากหรอกครับปกติเนี่ยนะครับนะซิเนตี้เนี่ยมันเปิดมาตลอดครับแต่วันนี้เป็นอินเตอร์ไมอามี่ที่เปิดมาที่ปอปาตาคมทั้งที่รับบทเนี่ยเป็นเกมเยือนครับวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์ครับให้มองอินเตอร์ไมอามี่ได้เลยครับวันนี้บุกมาผมบอกเลยว่ายังไงก็ชนะแน่นอนครับสามคู่สองลีกวันนี้ใครชอบก็ตามผมมาแล้วกันครับก็จัดหนักใส่เต็มได้เลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้จัดให้สองคู่ครับให้มองโมในบ้านจะไม่แพ้และไปต่ำบรากาได้ด้วยครับส่วนตัวที่สามเนี่ยให้มองอินเตอร์ไมอามี่นะครับส่วนพี่คนไหนครับที่กำลังมองหานะครับครอบครัวนะครับนะฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับปัดขวาหน้าช่องด้วยผมได้เลยครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ